ปืนยาว.22นะครับ โดยเฉพาะ.22 ออโต้อย่างเจ้า ruger 10/22 เนี่ย เป็นปืนที่ยิงสนุกมากครับ มันก็ ยิงได้ทุกอย่างนะครับ ตั้งแต่ระยะใกล้ระยะไกลจะยิงซ้อมยิงทำความเร็วแบบรณยุทธ์หรือว่าจะพาดยิงระยะไกลออกมาหน่อย ก็ยิงได้หมดนะครับ ปืน 10/22 กระบอกนี้อยู่กับผมมานานมากแล้ว เป็นปืนที่กินกระสุนไปเยอะนะครับ เพราะมันยิงสนุก คราวนี้การที่จะมาเลือกกล้องใส่ปืน 10/22 ตัวนี้ ผมเลือกเอากล้อง กำลังขยายต่ำมาใส่นะครับ ตัวนี้เป็นนิโคล่าขนาด 1-4 เท่าหน้ากล้อง 24 มิลลิเมตร ซึ่ง ต้องบอกว่ามันไม่เข้ากับเทรนด์ปัจจุบันเลย คนส่วนใหญ่ มักจะอยากได้กำลังขยายเยอะๆนะครับ หน้ากล้องใหญ่ๆ ก็ดีครับ แต่เพียงแต่ว่ามันไม่ตรงกับเป้าหมายของผม ผมต้องการได้ปืนยิงสนุกที่ใช้งานได้หลากหลาย นะครับ เพราะว่าการใช้กล้องกำลังขยายต่ำ 1-4 เท่าเนี่ย เราสามารถจะถือยิงด้วยมือได้ไม่จำเป็นต้องพาดแท่นเสมอไป ถ้าเราปรับไปที่กำลังขยายต่ำสุดคือ 1 เท่า แล้วเจ้าตัวนี้มีไฟ illuminate ด้วยไฟสีแดงที่จุดเล็ง มันก็เหมือนกับเรามีกล้องจุดแดงติดปืนไปนะครับเพราะกำลังขยาย 1 เท่าเนี่ย เราลืมตาสองข้างยิงเร็ว ยกปืนหาเป้าได้เร็วนะครับ พอถอยระยะไปอย่าง 50 เมตร หรือ 75 เมตร 100 เมตรก็แล้วแต่ เราก็ปรับเป็นขนาด 4 เท่า 4 เท่านี้ไม่น้อยนะครับ เพราะว่าถ้าเคยดูหนัง Enemy at the Gate วาซิลีไซเซฟเนี่ยใช้กล้องกำลังขยายไม่ถึง 4 เท่า ยังยิงระยะ 100 เมตร เป็นร้อยร้อยเมตรได้ อย่าไปดูถูกครับ กล้องกำลังขยายต่ำเนี่ยเป็นกล้องที่มีประโยชน์มากๆ สนุกมากนะครับ ถ้าเรามีปืนที่ยิงระยะไกลโอเคอันนั้นติดกล้องกำลังขยายเยอะไป แต่ถ้าออโต้แบบนี้มาลองดูตัวนี้กันครับ เดี๋ยวผมจะยิง plate เล่นใกล้ๆนะครับ ปรับกำลังขยายเป็น 1 เท่าก่อน แล้วก็ ดูที่มันจะยิงได้เร็วแค่ไหน สนุกมากครับ ข้อเสียมีอย่างเดียว ลูกปืนมีเท่าไหร่ก็ไม่พอ เดี๋ยวเราลองไปยิงที่ 50 เมตรดูว่า กล้อง4 เท่ายิง plate เล็กๆ ขนาด 2 นิ้วเนี่ย จะยิงโดนไหมนะครับ กล้องเล็งกำลังขยายต่ำนะครับ เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจครับ เพราะว่ามันจับเป้าได้เร็วนะครับยืนยิงได้ทับยิงได้ อย่างเจ้าตัวนี้ซูม 1-4 เท่าเนี่ย ผมว่ากำลังเหมาะเลย เป็นกล้องที่ผมชอบมาก ยิงเล่นเร็วๆก็สนุกพาดแท่นยิง ระยะ 50 เมตร ไม่ได้เสียเปรียบครับ ยิงง่าย ลองดูครับ ลองหากล้องกำลังขยายต่ำมาเล่นกันบ้าง